ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเชิญครับ ตอนนี้นะเราเหลือหนุ่มปรัชนีอยู่ 4 ท่านด้วยกัน และอำนาจในการตัดสินใจ
ปวดฉี่เหรอ มันปวดฉี่
เขาได้ปิดกำแพงพอเข้ารอบต่อไป คือเรียกง่ายๆว่าเขาดีใจจนเยี่ยวแตกลูก
อีพัทตอนผอม
ยังไงอ่ะเชิญ
มันดูสาวๆอย่าง
ไม่หรือเขาแกล้งตั้งใจ
แกล้งแหละ
เขาดูซิ่ง
คันปากใช่ไหมอยากจะ
คือยังไงคือหมายถึงว่า
เอางี้ดีกว่า
สำหรับผมนะเด็กยุคนี้จะเป็นสไตล์นี้
มันดูยากคนนี้ดูยาก แต่ว่ามันมีความแบบไม่มองหญิงอยู่แต่เราก็ชอบนางเราก็ชอบนางเราก็ชอบนาง
เราอะส่งเสริม
เฮ้ยลางไม่ดีแล้วอ่ะลางไม่ดีแล้ว
ลางไม่ดีแล้ว
ส่งเสริม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าเขามาโปรโมทเพลง มาร้องโปรโมทเพลงอ่ะ
มาฝากเพลงมาฝาก
ไม่งั้นก็มาฝาก
พลาสเตอร์
ร้านก่อสร้างอะไรสักอย่างมุรับเหมาอ่ะ
ถ้าเกิดพี่คิดว่าเขาไม่มองหญิงอ่ะผมว่าไม่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจริงคือถ้าแบบเขาไม่มองหญิงจริงอ่ะเขาจะไม่แสดงออกขนาดนี้
ส่วนใหญ่จะมาแบบ
จะพยายามแสดงแต่เนี้ยเขาดูธรรมชาติมากเลยอ่ะอย่างเงี้ยสิผู้หญิงอ่ะยิ่งจะชอบ อาจจะเจ้าชู้เลยด้วยซ้ำคนเนี้ย
ห่วงเรื่องนี้มากกว่า
ผมว่าเจ้าชู้
ยินดีด้วยครับคุณออมสินครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเชิญครับ โอ้ ตอนนี้นะเราเหลือหนุ่มปรัชนีอยู่ 4 ท่านด้วยกันและอำนาจในการตัดสินใจ
ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่ เดินมาอย่างงี้อุ้ยแล้วปิดก้น
ไม่ที่ทำได้ก็คือพี่ติดเร็วๆผมจะ
ไม่
ใช่ป่าวะ
เขาได้
ผู้ชายปวดฉี่ปิดก้นอย่างงี้
เขาได้ปิดกำแพงพอเข้ารอบต่อไป คือเรียกง่ายๆว่าเขาดีใจจนเยี่ยวแตกลูก
ไม่พี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องเยี่ยวแตกไม่ว่า เอางี้ผู้ชายเวลาปวดฉี่ทำไง
ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
แต่
เขาพลอย
คืน
เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วพวกคุณเลือกใครเข้าไป
ไอ้ไปคนเดียวเลย
ใช่พวกเรา